ห้านาทีเอามาตั้งรอ เค้กไอ้นี่ ขนม เค้กสตรอเบอรี่นะคะ นี่สตรอเบอรี่ Here was the Kirschen oder Rolf? Yeah, Kirschen.
Gurken.
Kirschen hier diese Kuchen. Kirschen.
Sauerkirschen, ja.
โอเค อันนี้เค้กเอ่อ เอ่อเชอรี่เชอรี่เปรี้ยวนะคะ นี่ เค้กเชอรี่เปรี้ยว เชอรี่เปรี้ยวกับสตรอเบอรี่นะคะ มาเดี๋ยวรอ เผาไฟพิงแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังอุ่นอยู่เลย ตอนนี้เผาไฟแล้วนะคะ
Mach mal das Licht an.
เปิดไฟเมื่อกี้มันมืดๆหน่อย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไมเพื่อนๆ ยายจะมาตัดดอกไม้ไปจัด แจกัน จัดแจกันจัดโต๊ะ รับแขกนะคะ วันนี้จะมีเพื่อนมากินข้าวที่บ้านเพื่อนคนไทยนะคะ จริงๆก็ไม่ไอ้นั่นหรอกแต่ว่าเสียดายดอกไม้เนาะก็เลยเอาตัดตัดไปจัดเลย เสียดายมันเนาะ ก่อนที่มันจะเหี่ยวทิ้ง เดี๋ยวยายเขาตัดก่อนนะคะ แล้วก็ไปจัดแจกันแล้วก็ไปจัดโต๊ะกัน นะให้ดูบรรยากาศหน่อย นี่นะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วถ่ายให้ดูทุกวันเลยแหละบรรยากาศ <laughs> เก็บบรรยากาศไว้นะคะเพื่อนๆเก็บบรรยากาศไว้ เนาะ มาเดี๋ยวเขาตัดดอกดอกไม้ก่อน นี่นะคะได้แล้วเพื่อนๆเนาะ ไปเดี๋ยวไปเอา ไปหาเอาใน ข้างหน้าบ้านอีกหน่อยนึง เนาะ มาเพื่อนๆมาดูกัน <laughs> ยายเคยจัดแต่ช่อนะคะเคยจัดแต่ช่อดอกไม้โชว์ จัดช่อดอกไม้ไปฝากเพื่อนนะโอ้ยเออช่างมันเถอะ แจกันมันแจกันมัน แจกันมันเออ เขาเรียกว่าอะไรนะมันใหญ่ มันใหญ่เราก็ใส่เอาแค่ พอ มาดูกันนะคะว่าหมูหรือจ่า ยายเคย ทำแต่ ช่อ ดอกไม้ ไม่เคยทำแจกันสักทีหนึ่ง <laughs> มามา เสียบเข้าไปปักเข้าไปเดี๋ยวมันจะสวยเอง มีอะไรก็เสียบเข้าไป แล้วมันก็จะ การจัดดอกไม้เนี่ยมันก็อยู่ที่แจกันด้วยนะคะเพื่อนๆยายไม่มีแจกัน มีอยู่แต่ว่า <laughs> มีอยู่แต่ว่าโอ๊ย ออกมาแล้วขี้เกียจเข้าไปเอาใหม่อีกมีแบบ มีแบบ อันเล็กกว่านี้ อันนี้ก็ มันงองอเราก็เอาตัวนี้มาใส่เท มันงองอใช่ไหมเนี่ยดอกมันงออย่างนี้ เราก็มาดัดแปลงเอา นี่ เขามาค้ำ ตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะสวยเอง ทำไปทำมาเดี๋ยวมันก็จะสวยเองนะคะ เจอกันดอกไม้ ก่อนนะคะเพื่อน เนี่ยเขาจัดก่อน นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เนาะยายจัดมาเสร็จแล้วนี่เนาะ ถ้าซื้อเขาก็เป็นร้อยนะเนี่ยช่อดอกไม้อันนี้ อันนี้มาจากบ้านเราเองนะคะจากสวนเราเองนะคะ ไปทีนี้ก็ ไปจัดโต๊ะกัน ตอนแรกกินกาแฟก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินข้าว ไปจัดโต๊ะกาแฟก่อนนะคะ นี่ ขอถ่ายรูปหน่อยสิ เชะ มาทีนี้ก็มาจัดโต๊ะกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจัดโต๊ะเสร็จ ขอไปอาบน้ำ เอาผ้าไหนเอาอันนี้มั่งนะ <laughs> เอาแต่ผ้าเดิมๆเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่ามีแค่ตัวเดียวเหรอ <laughs> เอาผ้าปูโต๊ะเดิมๆเนี่ย เอฟ ซี ว่าเอ้ยมีตัวเดียวเหรอผ้าปูโต๊ะนั่น นี่นะคะ สีมัน สีมันไม่แจ่ม อันนี้มาใส่ให้มันแจ่มๆหน่อยนะคะ <laughs> ผ้าปูโต๊ะสีมันไม่แจ่ม ให้มาใส่ให้มันแจ่มๆหน่อย อันนี้จัดโต๊ะกาแฟนะคะเพื่อนๆ จัดโต๊ะกาแฟก่อน โต๊ะกินข้าว จัดชุดกาแฟก่อนชุดกาแฟ นะ เห็นไหมพออันนี้มาใส่หนึ่งนิดหนึ่งมันก็แจ่มนะผ้าปูโต๊ะสีมันซีด ก่อนนะคะเดี๋ยวมันยาว <laughs> ยายจัดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูใหม่ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอแขกมาก็เดี๋ยว จะเอาขนมเค้ก มา ยายถ่ายให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนคนไทย ใครๆก็รู้จักแหละคนนี้ <laughs> ที่ มาลัยมาลัย พอดีเขาพาแฟนเขามาด้วยเนาะวันนี้มากับแฟนมากับลูกนะคะ อืม เดี๋ยวยายขอไปอาบน้ำก่อนเด้อ นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> รอแขกมา รอแต่แขกมาตอนนี้ อีกห้านาทีเอามาตั้งรอ เค้กเค้กไอ้นี่ ขนม เค้กสตรอเบอรี่นะคะ นี่สตรอเบอรี่ Here was the Kirschen oder Raul? Yeah, Kirschen.
Gurken.
Kirschen hier diese Kuchen. Kirschen.
Sauerkirschen, ja?
โอเค อันนี้เค้กเอ่อ เอ่อเชอรี่เชอรี่เปรี้ยวนะคะ นี่ เค้กเชอรี่เปรี้ยว เชอรี่เปรี้ยวกับสตรอเบอรี่นะคะ มาเดี๋ยวรอ เผาไฟพิงแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังอุ่นอยู่เลย ตอนนี้เผาไฟแล้วนะคะ
Mach mal das Licht an.
เปิดไฟเมื่อกี้มันมืดๆหน่อย เนาะ